สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับร้าน ว็อฟออฟโรด อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมารีวิว Vigo แชมป์นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับผม จัดทรงเมกาล้อขนาดขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ นะครับ ยางจะเป็นขนาดอยู่ที่ สองแปดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ นี่สเปคนี้ ออฟลึกๆ ลึกถึงใจเลยทีเดียว นี่ คันนี้ลูกค้าเขายังไม่เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ จะเป็นช่วงล่างเดิม เรายกให้เป็นแบบรองก้อนไปก่อนนะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้ใช้ได้แบบชั่วคราวนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในระยะยาวๆ เพราะไม่ค่อยส่งผลดีกับรถเท่าไหร่ครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นชุดยกจะดีกว่า เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนเป็นปีกนกปรับองศาจะดีกว่านะครับผม ตัวนี้ อ่า ทีนี้เรามาดูทรง เดี๋ยวผมพามาดูทรง อ่า ทรงรถนะครับ คันนี้ คันนี้จะเป็นก้อนหน้าหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ หลังเดิมนะครับผมนี่หลังไม่ได้ยกนะครับผม ทรงออกมาประมาณนี้เลย หล่อมาก หล่อมาก นี่ไม่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เตี้ยเกินไป ลงตัวพอดีในตัวของมันเลยนะครับผม นี่ นี่ทรงอเมริกาก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะอาจจะเชิดนิดๆนะครับ นี่นี่แต่ดูโดยรวมแล้วลงตัวสุดๆครับผม ประมาณนี้เลย หล่อมาก สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ร้าน ว็อฟออฟโรด นะครับผม ร้านอยู่ที่ศรีราชานะครับ หนองค้อชลบุรีนะครับผม อ่า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เจ็ด นะครับ ติดต่อกับผมโดยตรงเลยช่างเวครับผมเวการยางครับผม นี่หล่อมากเลยทีเดียว นี่ยังไงฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ